กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วง Test Drive นะคะวันนี้เราส่งพิธีกรสนามสุดหล่อของเราอีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมงงเลยทีเดียวนะคะรายการเรานี่ไม่ต้องห่วงค่ะเรามีพิธีกรมาแจมเยอะนะคะวันนี้ส่งคุณแจ็ครณชาติไป
เรียกว่า มีทีมงานคุณภาพเยอะ
มีทีมงานคุณภาพเยอะนะคะวันนี้คุณแจ็คไป test ยางมาให้ยางโยโกฮาม่านะคะก็ไปถึงที่จังหวัดระยองเลยทีเดียวค่ะเริ่มเดินทางออกจากสุวรรณภูมินะแล้วก็ไปที่ระยองเพื่อไปทดสอบรถอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนดีกว่านะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแจ็ครณชาตินะครับวันนี้ไม่ได้ชม Digital to Go อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมแจ็คจะพามาลุยถึงสนามทดสอบยางของโยโกฮาม่าไกลถึงจังหวัดระยองทีเดียวนะครับเพื่อมาเปิดตัวยางรุ่นใหม่ของโยโกฮาม่าเป็นรุ่นสำหรับรถสปอร์ตนะครับ Advan Sport V105 นั่นเองยางนี้มีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวคงได้ชมในรายการรวมถึงวันนี้นะครับทีมงานจัดให้เราทดสอบถึง3สนามด้วยกันแบบทดสอบจะเป็นอย่างไรจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันนะครับอันดับแรกเราไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานวันนี้กันก่อนครับ บริษัทโยโกฮาม่าไทยเซลประเทศไทยจำกัดได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ยางรุ่นใหม่ของโยโกฮาม่าโดยมีแนวคิดในการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อกลุ่มรถหรูและรถสปอร์ตสมรรถนะสูงให้มีสมรรถนะการบังคับควบคุมที่แม่นยำฉับไวมั่นคงขณะที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูงและยังคงไว้ซึ่งความเงียบและนุ่มนวลภายใต้ชื่อรุ่นว่า Advan Sport V105 ครับ โดยทางบริษัทจัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะยางรถยนต์โยโกฮาม่ารุ่นนี้ภายในสนามทดสอบโยโกฮาม่า Tire Test Center of Asia หรือ TTCA จังหวัดระยองเพื่อให้ผู้ทดสอบได้สัมผัสสมรรถนะของยางโยโกฮาม่ารุ่นนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพกับรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ก่อนที่เราจะลงไป test ยางที่สนามเนี่ยนะครับเรามาดูกันก่อนว่ายางรุ่นนี้มีไฮไลท์พิเศษอะไรบ้างรวมถึงวันนี้เราจะมีการ test อะไรบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับผู้จัดการฝ่ายการตลาดของยางโยโกฮาม่าประเทศไทยคุณรัฐวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบก่อนครับว่ายางรุ่นที่นำมาเปิดตัววันนี้ครับ Advan V105 เนี่ยมีลักษณะจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ก็จุดเด่นของยาง Yokohama Advan Sport V105 ใหม่นี้นะครับ จุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือสมรรถนะการบังคับควบคุมที่ดีนะครับ ทั้งบนถนนเปียกนะครับ แล้วก็บนความเร็วสูงนะครับ ตามมาด้วย ความนุ่มเงียบของยางนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งจะทำให้การขับขี่เนี่ยมีความสุนทรีนะครับ นุ่มเงียบขับสบายแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่มา test กันเรามาไกลถึงสนาม test ของโยโกฮาม่าโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ใช่
วันนี้จะ test อะไรบ้างครับ
ก็จะมีอยู่ 3 สถานีนะครับ
ครับ
ก็สถานีแรกเนี่ยจะเป็นสถานี High Speed
อืม
นะครับ สถานีนี้จะทำให้ผู้ที่ได้เข้าไปทดสอบเนี่ยได้รับรู้ถึงสมรรถนะการทรงตัวที่ดีเยี่ยมของยางนะครับ
ครับ
รวมไปถึงความนุ่มเงียบของยางด้วยนะครับ
high speed นี่คือขับเร็วเลยใช่ไหมฮะ
ขับเร็วครับ ก็ความเร็วระดับ 140 ขึ้นไปนะครับ
โอ้โหครับแล้วสถานีที่2นะครับ
สถานีที่ 2 เป็นสถานี handling นะครับ
ครับ
ก็ให้เห็นถึงการบังคับควบคุมของรถนะครับ ว่าตอบสนองยังไงเมื่อใส่ยาง
ครับ
Advan Sport V105 นะครับ
ก็จะมีอุปสรรคต่างๆให้เราหลบหลีกใช่ไหมฮะ
ก็จะมี Zigzag Pylon นะครับ ขับเข้า Wet Cornering นะครับ รวมไปถึงการเบรกบนถนนเปียก
อ๋อครับแล้วสถานีสุดท้ายล่ะครับ
ครับ สถานีสุดท้ายเป็น Gymkhana Challenge ครับ
โอ้โห
สถานีนี้เนี่ย จะมีเกี่ยวกับ Time Attack ก็คือเกี่ยวกับว่า จะต้องมาทำเวลาใน Gymkhana นะครับ ก็ผู้ที่สามารถทำเวลาได้ดีเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะนะครับโดย
ครับ
อ้างอิงถึงสมรรถนะของยาง Advan Sport V105 ครับ
โอ้โหวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นความท้าทายหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดูถึงประสิทธิภาพของยางโยโกฮาม่ารุ่นนี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากครับ
ใช่ครับ ครับผมครับ
ครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะครับก็ไป test ยางกันเลยครับ เชิญครับ โดยสถานีทดสอบแบ่งเป็น 3 สถานีครับ สถานีแรกเป็น Handling Station ซึ่งเน้นการขับขี่ควบคุมรถรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งผู้ขับขี่จะได้รู้ถึงความสามารถของยางที่ตอบสนองการขับขี่ ในสนามมีให้ทดสอบทั้งการเปลี่ยนเลน การทดสอบบนถนนเปียก สลาลอม และการเบรกกระทันหันครับโดยสถานีนี้โยโกฮาม่าได้นำยางรุ่น Advan Sport V105 ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ 9 ปี มาเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบัน Advan Sport V105 ให้เห็นประสิทธิภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ซึ่งยางรุ่นใหม่ได้เสริมสร้างความมั่นใจในการควบคุม และรู้สึกถึงความปลอดภัยได้มากกว่าครับ สถานีที่ 2 เป็น High Speed Station โดยรถทดสอบจะวิ่งรอบสนามทดสอบ TTCA ที่ได้มาตรฐานความยาวถึง 4.1 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุดเหยียบ 180 เลยทีเดียวครับ เราได้สัมผัสถึงความนุ่มเงียบของยางได้เป็นอย่างดีขณะที่วิ่งด้วยความเร็วสูงเช่นนี้ครับ รวมถึงยังรู้สึกถึงสมรรถนะในการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมด้วย ส่วนสถานีที่ 3 เป็น Gymkhana Challenge ครับ เป็นสถานีที่จัดรูปแบบ track แบบ Gymkhana ให้เราได้ทดสอบการบังคับควบคุม และดึงประสิทธิภาพของยางมาใช้อย่างเต็มที่ในสนามแข่งแบบ Gymkhana ซึ่งสถานีนี้ได้สร้างความสนุกสนานและตื่นเต้นเร้าใจมากทีเดียวครับ สนุกแล้วก็เร้าใจจริงๆนะครับสำหรับการมา test ยางโยโกฮาม่าในวันนี้ครับก็สมคำเล่าลือจริงๆว่ายางโยโกฮาม่านั้นนุ่มเงียบประกอบกับวันนี้นะครับในสภาพพื้นถนนเปียกเนี่ยก็สามารถควบคุมรถได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองมาสัมผัสเองนะครับว่าจะเด็ดขนาดไหนครับขอบคุณรายการ Motoring on Air นะครับที่ทำให้มาได้ทดสอบยางโยโกฮาม่าในวันนี้หวังว่าโอกาสหน้าจะพบกันใหม่อีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณแจ็ครณชาติด้วยนะคะ
ครับผม
ที่อุตส่าห์ไปเสี่ยงแทน
รถแต่ละคันน่าขับทั้งนั้น
<laughs> แหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหจริงค่ะพี่ชีพรถแต่ละคันนี่อุ้ย
ครับ นะ
เบนซ์เงี้ยนะคะ
โตต้า86
86ไม่แน่ใจคันสีดำซูเปอร์หรือเปล่านะคะเหมือนจะใช่
สปอร์ต ผมก็มัวแต่ก้มดูว่าเอ๊ะสนามนี้สนามใหม่ที่เขาขยายออกมาเปล่าเพราะเห็นว่า
ค่ะ อืม
โยโกฮาม่าเนี่ยเขาเพิ่งลงทุนไป260
ค่ะ
ล้าน
อืม
ทำสนามขยายเป็นเฟสใหม่ออกมาซึ่งจะ
ค่ะ
ทำให้เป็นสนามที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อ๋อ
เพื่อรองรับ การขยายผลิตภัณฑ์ซึ่งเดิมเนี่ยโยโกฮาม่าเนี่ยเขาจะเน้นเก๋งเน้นที่ออกสปอร์ตหน่อยทีนี้เขาบอกว่าเขาจะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
รองรับผลิตภัณฑ์รถยนต์
ค่ะ
ได้หลากหลายประเภทหลากหลาย segment ซึ่งนั่นก็รองรับ
มากขึ้น อ่า
AEC ที่เขาจะบุกตลาดภูมิภาค
คือเขาจะขยาย segment มากขึ้น
อาเซียนด้วย ครับ
นะคะนั่นเองนะคะ
อ่า
ก็ เมื่อกี้นี้คุณแจ็คนำไปฝากเนี่ยมีทดสอบอยู่ตั้งหลาย section เลยทั้งที่1ที่2ที่ 3นะคะซึ่งแต่ละสนามก็จะเห็นว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างไรรวมไปถึงก็มีการนำยางรถของรุ่นเก่าๆเมื่อ 9 ปีที่แล้วที่ผลิตมาทดลองเทียบด้วย
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
นะคะก็น่าจะได้รู้อีกหนึ่งรูปแบบที่นำมาฝากกันนะคะกับยางของโยโกฮาม่านะคะ
อืม ครับผม อืม
ก็ ถือว่าน่าสนใจนะคะเลยทีเดียวนะคะสำหรับยางรถยนต์รุ่นนี้นะคะรุ่น
อ่า
Advanced Sport V105 นะคะ
แต่ก็ยังออกรุ่นนี้ก็ยังเป็นแนวเดิมๆเขาอยู่ที่เป็นออกแนวสปอร์ตเน้นสปอร์ตเก๋งที่เป็นออกแนวขับ
ค่ะ
feeling ที่ออกสปอร์ตหน่อย
ก็จะเน้นเงียบสบายนุ่มนวลหรูหรานะคะแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานนะคะ
ครับ อ่า
ก็เน้นด้านนี้เป็นพิเศษนะคะ น่าสนใจนะพี่ซึ่งเขาบอกว่าโครงสร้างยางเนี่ยมันจะช่วยรักษารูปทรงของโครงยางนะคะคือเป็นแบบแมทริกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วลายดอกยางก็เป็นแบบไม่สมมาตรนะคะก็จะเสริมสมรรถนะทั้งถนนเปียกแล้วก็ถนนแห้งเพราะว่าจะสังเกตว่าตอนเขาทดสอบรถเมื่อกี้นี้เขาลองถนนเปียกด้วยนะพี่เนาะ
อืม ใช่เปียกแล้วก็เรื่องของการเกาะการยึดเกาะการ
ค่ะ
ระยะเบรกเนี่ยบางทีเนี่ยเบรกอาจจะนั่นแต่ถ้ายางไม่
ไม่
balance หรือไม่สมดุลกันมันก็อาจจะทำให้ระยะมัน
อ่าฮะ
กะผิดได้
กะไม่ดีได้อย่างนี้นะคะอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะในเบรกนี้นะคะก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ยางนะซึ่งหลายๆคนก็นิยมใช้กันเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะแบบตลาดทั่วไปก็อย่างบางทีการจะเปลี่ยนยางล้อรถเนี่ยบางทีตุนก็ได้ยินคำแนะนำเหมือนกันว่าโอเคตุนใช้รถรุ่นนี้แบบนี้อยู่ยางแบบนี้เอาเปลี่ยนอะไรบางคนก็บอกว่าโยโกฮาม่าสีก็ดีเหมือนกันนะแบบนี้แบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ ครับอืม
นะคะก็อันนี้ก็นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่นำมาฝากกันละกันนะคะไหนๆก็ลองไป
ครับผม
test มาขอบคุณคุณแจ็ครณชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะไว้วันหลังไปอีก
ครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเบรกกันสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้าเรามีสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์นะคะกรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะคะเราจะไปเจาะลึกกันกับรถอเนกประสงค์ PPV รุ่นใหม่ Isuzu Mu X ว่าเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ